สวัสดีครับผม มีพาเบิ่งสวนพริกครับ สวนพริกสวนนี้งามครับ สวนนี้ครับ นี่ นี่ครับ ต้นสูงเพียงคนนะครับ มื้อนี้มาฉีดยาพริกนะครับเนาะ สวนนี้ นี่ครับ เบิ่งครับ ต้นหนึ่งนี่ท่วมหัวคนเลยครับ ต้นนี้ นี่ครับ ดูครับ เบิ่ง เป็นบักพริกหยวกบ้านเฮาครับ บ่เผ็ดครับ เกาหลีจะเอาไปใส่เฮ็ดกิมจินะครับ เป็นส่วนผสมของกิมจิ ต้นสูงแฮงครับ ท่วมหัวคนครับ กำลังฉีดยาครับตอนนี้ครับ เนี่ย วิธีการฉีดยาครับผม นี่ครับ ฉีดยา ฉีดยา นี่ครับ ฉีดยาพริกครับ ตอนนี้ต้องใส่คนสามคนนะครับ ฉีดยาครับ แต่ตอนนี้มื้อนี้มีแค่สองคนครับ นี่ครับ วิธีฉีด ฉีดไปทีละสองร่องครับ ถ้าต้นมันเตี้ยก็ฉีดไปทีละสามร่องครับผม นี่ครับ ฉีดทับทางซ้ายขวาครับ นี่ครับ อุปกรณ์การฉีดก็มี นี่ครับ ก็จะใช้หัวฉีด หัวฉีดยาว แต่ว่าใส่ไดครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังฉีดใส่ครับ สายยางยาวเป็น 100 เมตรครับ ฉีดตามร่องครับ เบิ่งครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ เป็นร่อง เป็นร่องครับ ตัวนี้มันงามแฮงครับผม นี่ครับ เห็นไหม ดึงฮะ เบิ่งครับพี่น้อง งามแฮง ใส่รถมาฉีดแล้วครับ เกาหลีเขาจะใส่รถ เอารถมาจอดเทียบสวนเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ รถฉีดยาครับ เอาถังใส่ท้ายรถครับ ถังใส่ท้ายรถมา ใส่เครื่องสูบน้ำบ้านเฮานะครับ พ่วงใส่กับได ใส่น้ำมันครับ ใส่ถังใหญ่ ถังนี้ใส่ได้ 1,500 ครับ 1,500 ลิตร ใส่น้ำ 1,500 ลิตรครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่คนฉีดก็ฉีดนะครับ คนฉีดก็กำลังฉีดมา ข้างหนึ่งก็ดึงสายมาครับนี่ ดึงสายยางครับ ดึงสายมาล่อครับ นี่ครับ นี่แหละครับ รถฉีดนะครับ คันนี้ครับ มีถัง เอาถังใหญ่ขึ้นมารถคันนี้ครับ ถังก็จะมีถังสายยาง ถังสายยาง ปั่นครับ ครับ นี่ครับ เอฟซีคนใดสนใจวิธี อยากสอบถามวิธีการฉีดยาของเกาหลี เขาใส่อิหยังจั่งใด เอฟซีเลยครับ เดี๋ยวทักข้อความไปบอกครับผม ครับ ติดตามเบิ่งเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวจะได้ความรู้สาระหลาย เอาไปแบ่ง เอาไปประยุกต์ใช้ในบ้านเฮาครับผม งามแฮงครับตัวนี้ สูงท่วมหัวคนเลย นะครับผม เอาคลิปนะครับเนาะ พ้อกันในคลิปต่อไปนะครับเด้อ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อมีความรู้สาระต่างๆ เอาไปประยุกต์ใช้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม